ตอนเราเข้าสู่ยักษ์อยากเล่านะครับเหมือนเดิมนะครับทางช่องผมเองนะครับ YakDD ครับก็แวะเวียนเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องผมหน่อยนะครับณเวลานี้ครับ2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยผมเห็น ประเด็นข่าวอยู่ชิ้นหนึ่งครับนั่นคือเรื่องราวระหว่างเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์กับเรอัลมาดริด ถูกจับเชื่อมโยงกันอีกแล้วและคราวนี้เนี่ยดูเหมือน หลายๆคนแล้วกันครับแฟนๆลิเวอร์พูลหลายๆคนเนี่ยโอ้โหถามไถ่เข้ามาเยอะ inbox เข้ามาในเพจบ้างนะฮะ บอกว่าคิดเห็นยังไงบ้างหรือมันมีโอกาสจริงหรือเปล่าที่เทรนต์จะย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริด ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรโอกาสเป็นแบบไหนแล้วมุมมองของผม มองข่าวนี้ยังไง เดี๋ยวค่อยๆไล่เรียงกันไปครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ มาเริ่มจากการทวีต เราเรียกว่าอะไรอะ X ใช่ไหมฮะ <laughs> เริ่มจากการทวีตใน X ของ Fabrizio Romano นั่นแหละครับแน่นอนครับชื่อนี้เนี่ยมันก็สามารถสร้าง Impact ได้นะครับในฐานะของการเป็นนักข่าวสายตลาดซื้อขายมีข้อมูลเชิงลึกหรือมีข่าววงในอะไรก็ว่าไปโรมาโนได้รับการยอมรับอยู่แล้ว แกทวีตออกมาประมาณว่าเรอัลมาดริดกำลังจับตามองสถานการณ์ในเรื่องสัญญา ของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ครับแล้วก็ทิ้งท้ายว่าประมาณว่าแบบยังไม่ได้มีการติดต่ออย่างเป็นทางการนะยังไม่ได้มีการ พูดคุยเป็นกิจจลักษณะเพียงแต่ว่าการจับตามองสถานการณ์ณตอนนี้เนี่ย มันเข้าขั้นแบบซีเรียสหน่อยคือจริงจังหน่อย อะไรประมาณนั้นครับ คราวนี้นะมันก็เลยแบบโอ้โห กลายเป็นหนึ่งในโพสต์ที่ถูกพูดถึงในวงกว้างเพราะว่า เราก็ต้องยอมรับครับว่าเทรนต์เป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของสโมสรลิเวอร์พูลณยุคนี้ครับในฐานะของการเป็นเด็กท้องถิ่นสเกลเซอร์เติบโตขึ้นมาจากชุดเยาวชนก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ ล่าสุดได้รับการแต่งตั้งขึ้นมาเป็นรองกัปตันทีมและก็ถูกคาดหมายว่าในอนาคตอันใกล้นี้ครับเทรนต์เนี่ยแหละครับจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกของการเป็นกัปตันทีมสโมสรลิเวอร์พูลมันจึงสร้างแรงสั่นสะเทือนว่าแบบนี้แล้วกัน คราวนี้เรามาดูครับว่า สัญญาของเทรนต์ณปัจจุบันเนี่ยนะครับมีอายุถึงช่วงกลางปี 2025 ก็คือซัมเมอร์หน้านะครับ เพราะฉะนั้นณตอนนี้สิ่งที่มันน่ากังวลก็คือเรื่องการต่อสัญญานั่นแหละครับมันจึงไม่ได้เป็นที่น่าแปลกใจเท่าไหร่ถ้าเรามองมุมกว้างๆนะครับ ไม่ได้น่าแปลกใจเท่าไหร่ทำไมถึงมีประเด็นนี้ทำไมถึงมีข่าวนี้ออกมาเพราะว่าสัญญาของเทรนต์นั้นเหลืออีกราวๆปีกว่าๆเท่านั้นมันจึงถูกจับตามองแหละครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างซึ่งประจวบเหมาะกับที่ลิเวอร์พูลกำลังมีการเปลี่ยนแปลงครับ มันก็ต่อยอดมาจากที่ เยอร์เกน คล็อปกำลังจะอำลาทีมนั่นแหละครับแล้วลิเวอร์พูลก็เลยต้องสร้าง ทีมงานใหม่ทำโครงสร้างใหม่ แต่งตั้งไมเคิลเอ็ดเวิร์ดเข้ามาแล้ว ในฐานะของการเป็น CEO of Football ของ Fenway Sport Group นะครับเข้ามาบริหารจัดการวางแผน Direction ต่างๆ ซึ่งลิเวอร์พูลนั้นเป็น part หนึ่งหรือเป็น part ใหญ่ๆครับของ Fenway Sport Group เพราะฉะนั้นหน้าที่รับผิดชอบหรืองานแรกของเอ็ดเวิร์ด แม้ว่าจะทำงานให้กับเฟนเวย์แต่หน้าที่หลักที่หลายคนจับตามองก็คือการบริหารจัดการลิเวอร์พูลหลังจากหมดยุคของเยนคล็อปนั่นแหละครับ ไม่นานถัดจากนั้นครับ เราก็ได้เห็นข่าวการแต่งตั้งริชาร์ดฮิวจ์นะฮะ เตรียมที่จะเข้ารับงานในฐานะผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรลิเวอร์พูลคนใหม่ ที่จะเริ่มงานในช่วงหลังจากจบซีซั่นนี้เป็นต้นไปนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าหากมองว่าข่าวนี้มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร เราก็จะเห็นครับว่าด้วยสัญญาของเทรนต์เหลืออีกราวๆปีกว่าๆเท่านั้นนะครับ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในภารกิจหลักที่ทีมงานใหม่ ทั้งเอ็ดเวิร์ดทั้งฮิวจ์เนี่ยนะฮะจะต้องเข้ามา จัดการให้ได้ว่าจะเอายังไงต่อไป และไม่ใช่เพียงแค่เทรนต์คนเดียวนะครับ ยังมีเฟอร์จิล ฟานไดค์ยังมีโมซาลาห์ครับ ที่เป็นนักเตะในระดับ big name ของลิเวอร์พูลที่กำลังจะหมดสัญญาในช่วงกลางปี 2025 ถ้าเราเห็นที่มาที่ไปเหตุและผลของมันนะครับ เราจะรู้ว่า ไม่น่าแปลกใจว่าทำไมถึงมีข่าวแบบนี้ออกมา ซึ่งถ้ามองในแง่ของเรอัลมาดริดโอเคครับ ณ เวลานี้แบ็คขวาคนสำคัญก็คือดานี่คาบาคาวหรืออาจจะมีลูคัสบาสเกสที่สามารถเล่นได้ในตำแหน่งนี้ แต่คาบาคาวก็อยู่ในวัยที่เราก็ต้องยอมรับว่ากำลังโรยรา มันจึงไม่น่าแปลกใจอีกเช่นเดียวกันครับว่าทำไมเรอัลมาดริดถึงกำลังมองหาแบ็คขวาคนใหม่ เข้ามาอยู่ ในการสร้างทีมชุดใหม่ของเขาอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ คราวนี้เนี่ย พอรู้ว่าที่มาที่ไปมันคืออะไร คุยกันต่อครับว่าแล้วโอกาสล่ะมันเป็นแบบไหน ไอ้ตรงนี้แหละครับที่หลายๆคนอาจจะกังวลว่าทีมงานชุดใหม่เข้ามาอย่างเอ็ดเวิร์ดอย่างฮิวจ์เข้ามาแล้วเนี่ย จะสามารถโน้มน้าวหรือเจรจาต่อรองในการต่อสัญญาเทรนต์ได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งถ้าถามผมเนี่ยผมว่าเทรนต์อยู่ในข่ายของการเป็นนักเตะในกลุ่มผู้นำแห่งอนาคต แล้วก็เป็นหนึ่งในแข้งที่เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของสโมสรนะครับ มันคง ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น หมายถึงว่า คงไม่มีใครที่อยากจะปล่อยให้เทรนต์เนี่ยออกจากสโมสรลิเวอร์พูลแน่ๆ การที่จะย้ายทีมมันอาจจะไม่ได้ง่ายขนาดนั้น มันต้องมีการพูดคุยเจรจาแบบเข้มข้นแบบเต็มที่เพื่อจะทำยังไงก็ได้ครับ ให้เทรนต์นั้นต่อสัญญาให้ได้ ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งใน ภารกิจหลักๆ ของไมเคิลเอ็ดเวิร์ดและริชาร์ดฮิวส์นอกจากการหาผู้จัดการทีมคนใหม่แล้วนะครับ นอกจากการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วนะครับ การต่อสัญญาของนักเตะตัวหลักก็เป็นอีกหนึ่งงาน แล้วเทรนต์ก็คู่ควรครับในการที่จะให้ความเข้มข้นในการเจรจาในการต่อสัญญา เพราะเขาคือเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนั่นแหละครับ นี่คือสำหรับผมนะฮะผมมองว่า เขาคือหนึ่งใน นักเตะผู้นำนักเตะแห่งสัญลักษณ์ของสโมสรแม้ว่าซีซั่นนี้อาจจะมีอาการบาดเจ็บเยอะแยะมากมายอย่างที่เราเห็นกัน มีแบ็คขวาอย่างคอนเนอร์แบร์รี่ขึ้นมาแจ้งเกิดได้หรือเทรนต์อาจจะ ถูกวิจารณ์เหมือนเดิมครับในเรื่องของการเล่นเกมรับขยับขึ้นไปเล่นมิดฟิลด์ไหมหรืออะไรต่างๆนานาก็ว่ากันไปอันนั้นเป็นแค่ปัจจัยครับ แต่สิ่งที่แน่นอนก็คือเทรนต์ยังมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดกับสโมสรลิเวอร์พูลครับ เพราะฉะนั้นถ้ามองในมุมของผมยังไงก็ต้องต่อสัญญาให้ได้ นั่นคืองานของริชาร์ดฮิวจ์นั่นคืองานของไมเคิลเอ็ดเวิร์ดที่ต้องทำให้ได้ แต่ ถ้ามันออกมาเป็นอีกทางล่ะ ในขั้นต้นการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ถ้ามันไม่ work ถ้ามันไม่เป็นผล อันนี้แหละครับน่าสนใจ ผมเชื่อว่าในช่วงซัมเมอร์นี้อาจจะเร็วไป ถ้าหากใครกังวลนะว่าเอ๊ะเทรนต์จะย้ายไปมาดริดจริงๆเหรอครับพี่ ตอบกันอย่างตรงไปตรงมาก็คือ ในมุมมองผมส่วนตัวผมคิดว่าซัมเมอร์นี้อาจจะเร็วไป ที่จะมีการย้ายทีมนะฮะที่ถ้าหากมันจะมีอะไรเกิดขึ้นแล้วดีลนี้เป็นจริงขึ้นมานะครับ ซัมเมอร์นี้อาจจะเร็วไปอาจจะเร็วไป แต่ถ้ามันมีเงื่อนไขเพิ่มเติมก็คือ การเจรจาสัญญา ล้มเหลว แล้วภายในปีนี้ ผมหมายถึงในขวบปีนี้เลยนะครับ ถึงเนี่ยปลายปี 2024 เนี่ยถ้าเทรนด์ยังไม่ได้ต่อสัญญาอันนั้นแหละครับ อันนั้นแหละที่เราอาจจะต้องมา กังวลหรือแอบห่วงหน่อยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับสถานการณ์ของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ ซึ่งมาดริดเนี่ยถ้าเราถามถึงแรงดึงดูดเรารู้อยู่แล้วครับว่าพวกเขา ขึ้นชื่ออยู่แล้วครับเป็นหนึ่งในทีมที่สามารถ ดึงดูดนักเตะได้ด้วยเกียรติประวัติด้วยความยิ่งใหญ่ด้วยความเป็นเรอัลมาดริด มองอย่างเป็นกลางนะครับต่อให้แบบ นักเตะจะมีความผูกพันจะมีความรักหรือจะมีความภักดีต่อสโมสรขนาดไหนถ้าหากมันมีข้อเสนออย่างจริงจังเข้ามาจากเรอัลมาดริด แล้วด้วยสถานการณ์การต่อสัญญามันยังไม่บรรลุผลน่ะ ตรงนั้นแหละครับ ค่อยน่าเป็นห่วงหน่อย ค่อยน่ากังวลหน่อย แต่ถ้าเรามองจากพื้นเพต่างๆ หรือสถานการณ์ณเวลานี้สำหรับผม ยังไม่ได้กังวลมากนักยังไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องใหญ่ ขณะที่ต้องมาแบบ โฟกัสว่าเฮ้ยกลัวเทรนต์จะย้ายออกจากทีมไปอะไรขนาดนั้นเพราะเรารู้ครับว่าด้วยสถานการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นไม่แปลกครับที่มันจะมีข่าวแบบนี้ออกมาเพราะสัญญากำลังจะหมดลงในช่วงกลางปี 2025 สโมสรมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างกันใหม่บุคลากรเข้ามาใหม่ต่อให้ไมเคิลเอ็ดเวิร์ดจะเคยเป็นพนักงานของสโมสรลิเวอร์พูลก็ตามแต่ริชาร์ดฮิวจ์ผอ.คนใหม่ก็ต้องมาปรับจูนมาพูดคุยมา เจรจากันใหม่ มันจึงไม่แปลกครับที่จะมีข่าวแบบนี้ออกมา แต่ก็นั่นแหละครับ ขึ้นอยู่กับการ ดีลในเรื่องสัญญาฉบับใหม่อันนี้คือ point ใหญ่เลยครับคือ point ใหญ่มากๆถ้าคุณต่อไม่ได้เจรจาไม่ได้ถ้ามองในมุมผมนะไม่ใช่เป็นแค่เรอัลมาดริดแน่ๆที่จะให้ความสนใจมันจะมีอีกหลายๆทีมมากมายครับที่พร้อมจะเข้ามาแจมหรือพร้อมที่จะเข้ามายื่นข้อเสนอให้กับเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์และถ้ามันเป็นจริงแล้วก็ มองในมุมของตัวนักเตะนะครับเราก็สามารถพูดได้ครับว่าเทรนต์นั้นประสบความสำเร็จกับลิเวอร์พูลทุกรายการที่ลงแข่งขัน ก็สามารถคว้าแชมป์มาได้หมดแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าในซีซั่นนี้ ในถ้วยยูโรปาลีกที่ ลิเวอร์พูลในยุคของเยอร์เกน คล็อปยังไม่เคยได้นะถ้าเกิดได้ขึ้นมาจริงๆเนี่ยมันจะแบบ ครบถ้วนเลยได้ทุกถ้วยทุกรายการทุกแชมป์ ไอ้มุมนี้มันอาจจะเป็นหนึ่งในข้อที่ใช้เป็นเหตุผลได้ครับว่าความท้าทายใหม่ๆมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง หรือ passion หรือการไล่ล่าความสำเร็จกับลิเวอร์พูลเนี่ย มันถึงจุดสูงสุดแล้วหรือยัง ถ้าถึงตรงนั้น การย้ายทีมก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจครับ แต่ย้ำนะตรงนี้นะครับว่า ข่าวที่ออกมายังไม่ต้องกังวลใดๆครับเป็นสถานการณ์ที่สามารถเป็นข่าวได้ ขึ้นอยู่กับลิเวอร์พูลนั่นแหละครับ ขึ้นอยู่กับไมเคิลเอ็ดเวิร์ดขึ้นอยู่กับริชาร์ดฮิวจ์ หรือใครก็ตามแต่ที่สามารถมีอิทธิพลในการต่อสัญญาให้กับเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ได้ ถ้าเซ็นสัญญาฉบับใหม่ทุกอย่างจบครับแต่ถ้าภายในปีนี้ผมย้ำเหมือนเดิมครับถ้าภายในปีนี้ครับ 2024 ยังไม่มีการต่อสัญญากับเทรนต์ อันนั้นแหละครับค่อยน่าเป็นห่วง เอามาฝากแบบรายละเอียดประมาณนี้ครับ ยังไม่ต้องกังวลอะไรมากมายนะครับ ในเรื่องของเทรนด์กับเรอัลมาดริดนะครับหรือว่าคิดเห็นอย่างไรกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับขอบคุณมากๆเหมือนเดิมครับสำหรับการติดตามนะครับแล้วเดี๋ยวตามกดหัวใจให้ทุกเม้นต์เหมือนเช่นเคยนะครับขอบคุณอีกครั้งครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือมีช่องทางสนับสนุนกด Super Thanks ได้แล้วนะครับให้กับช่องผม YakDD นะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ